วันนี้พามาดูตลาดสำเพ็ง นะครับ ตลาดพาหุรัดด้านฝั่งพาหุรัดนะครับที่จะเดินเข้าไปถึงฝั่งสำเพ็งได้นะครับ ตอนนี้ก็ยัง คง ว่าง จากผู้คนครับเพราะว่ายังอยู่ในช่วงที่ ยังไม่หมด ไวรัสโควิดนะครับ ถึงจะมีการเปิดร้านค้ามากขึ้น แต่ก็ยังมีผู้คนมา จับจ่ายซื้อของ ไม่มากเท่ากับ ตอนที่ปกติอยู่นะครับก็ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ปกติแล้วซอยพาหุรัดนี่ก็จะแน่นไปด้วยผู้คนทุกวันนะครับแต่ตอนนี้เพราะว่า ยังอยู่ในช่วงที่ ไวรัสโควิดยังระบาดอยู่ถึงจะ เป็นน้อยลงแล้วแต่ก็ผู้คนก็ยัง ออกมาจับจ่ายซื้อของกันไม่มากเท่าที่ควรนะครับคงต้องรอ ให้ ปกติก่อนนะครับก็จะกลับมาเนืองแน่นเช่นเดิม อันนี้ผมจะข้ามไปฝั่งสำเพ็งนะครับ ฝั่งสำเพ็งก็ผู้คนก็ยังไม่ ก็เหมือนฝั่งพาหุรัดนะครับก็คือผู้คนก็ยังน้อยไม่ปกติเหมือนเดิม คงต้องรออีกสักระยะนะครับกว่าเศรษฐกิจจะกลับมาปกติเหมือนเดิมได้นะครับก็ต้องรอให้ ไวรัสโควิดเนี่ย หายไปจากประเทศไทยถึงจะซา ไปในที่สุด นะครับ ผู้คนทุกคนจะกลับมาจับจ่ายซื้อของเหมือนเดิมการค้าขายก็จะกลับมาเป็นปกติได้ดังเดิมนะครับก็คงต้องใช้เวลาอีกระยะหนึ่งนะครับ จบ